แน่นอนว่าเป็น Talk of the Town ประจำวันกับการลงทะเบียน Digital Wallet เป็นวันแรกครับ ระบบไม่ล่มนะครับ แต่ว่ามีหน่วงหน่วงมีค้างๆบ้าง เป็นบางช่วงเวลา ขณะที่ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ สองทุ่มที่ผ่านมา มีคนลงทะเบียนสำเร็จไปแล้วกว่า สิบหกล้านห้าแสนคนครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแถลงสรุปภาพรวมการลงทะเบียน ยืนยันตัวตน โครงการดิจิทัลวอลเล็ตเป็นวันแรก พบว่าตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง สองทุ่มที่ผ่านมา มีผู้ลงทะเบียนสำเร็จแล้ว สิบหกล้านห้าแสนคนนะครับ และหลังจากนี้จะเปิดให้ลงทะเบียน เค วาย ซี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายน ส่วนที่พบปัญหาในการลงทะเบียน ยืนยันว่าไม่ใช่ระบบล่ม แต่มีการอัปเดตแอปพลิเคชันทางรัฐเวอร์ชั่น สามจุดศูนย์จุดศูนย์ อาจจะทำให้ล่าช้า หรือว่าเข้าใช้งานแอปพลิเคชันไม่ได้ จึงแนะนำให้ลบแอปและดาวน์โหลดใหม่ ขณะที่กรณีโทรศัพท์จีนบางรุ่นที่ใช้งานแอปทางรัฐไม่ได้ ก็จะรับไปตรวจสอบ หาทางแก้ไขให้ประชาชนได้รับสิทธิ์กันต่อไป สำหรับกรณีที่ประชาชนบางกลุ่มขอย้ายทะเบียนราษฎร์มาอยู่ในเมืองใหญ่ หวังว่าจะใช้จ่ายเงินได้สะดวก แม้ว่าจะไม่ได้มีข้อห้ามสามารถทำได้ แต่ก็มองว่าการขอย้ายทะเบียนราษฎร์กันเป็นจำนวนมาก อาจจะไม่ตอบโจทย์เรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจในแต่ละพื้นที่ ขณะเดียวกันขอย้ำว่าถึงจะลงทะเบียนก่อนก็ไม่ใช่ว่าคุณจะได้สิทธิ์ก่อน เพราะว่ารัฐจะพิจารณาจากคุณสมบัติ และตอนนี้ยังไม่พบว่ามีการแฮ็กข้อมูลในช่วงที่ระบบขัดข้องนะครับ